มือปราบสิบทิศ จากบทประพันธ์ของสิงขอนตอนที่สิบห้า วราพรกำหนึ่งเดินออกจากห้องพักก็ขึ้นรถตู้ซึ่งประตูเปิดเลื่อนรออยู่แล้วหล่อนต้องสะดุ้งเมื่อใครคนหนึ่งนั่งรออยู่ในรถต้องรีบยกมือไหว้สวัสดีค่ะท่านสวส ฮือหวัดดี จ่าสุธีรีบปิดประตูข้างรถตู้เสียงดังแล้ววิ่งมาทำหน้าที่พลขับจากนั้นก็พารถเคลื่อนออกจากที่พักแห่งนั้น หล่อนนั่งข้างๆสานนท์เพื่อจะได้คุยได้ถนัดส่วนเด็กชายหนึ่งนั้นนั่งอยู่เบาะหน้าพร้อมกับหันมาถามเสียงดัง เราได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมแม่ ใช่แล้วจ้าชัยโยผมจะได้ขี่จักรยานผมจะได้เล่นกับน้องกับยายไปด้วย หนึ่งดีใจตามประสาเด็ก ลูกไปนั่งข้างหน้าก่อนนะแม่จะคุยกับคุณลุงครับรับปากพร้อมกับขยับไปข้างหน้านั่งคู่กับจ่าสุธีซึ่งเวลานี้มักคุ้นเล่นหัวกันเวลาเจอหน้า ดิฉันยังจะไปไหนมาไหนไม่ได้ใช่ไหมคะเมื่อถึงบ้านแล้วใช่แค่สองวันนี้เท่านั้นแหละถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรดิฉันขอบคุณท่านสวสมากค่ะสำหรับเรื่องเหล่านั้นมันเป็นหน้าที่ พี่ไหนไม่น่าใจเร็วด่วนได้เลยไม่งั้นป่านนี้ก็สบายไปแล้ว ใจร้อนแล้วได้อะไรมีแต่เสียก็เสียหรือเลี้ยงลูกหรือให้ดีๆกว่าแล้วกันไม่ต้องห่วงไอ้ไหนมันหรอก มาถึงขั้นนี้แล้วดิฉันปลงแล้วก็ทำใจได้แล้วล่ะค่ะดีสวสไม่สบายหรือคะไม่เป็นไรอ้วกำลังคิดหนักไม่รู้ว่ามันจะออกหัวออกก้อยดิฉันภาวนาให้มันลงเอยด้วยดีโดยฝ่ายท่านชนะค่ะขอบใจนะหน่อยแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเอาถึงบ้านลือแล้ว สุธีหักพวงมาลัยรถเข้าไปในเขตบ้านของวราพรปรากฏว่าพลตำรวจตรีสงครามและพันตำรวจตรีวินวันทานั่งคุยกับทองใบที่ระเบียงหน้าบ้าน แม่หน่อยมาแล้ว หน่อยหนึ่งหลานยายโธ่ ทั้งสามกอดกันกลมดิกร้องไห้ระงมวราพรต้องรีบอุ้มลูกสาวคนเล็กซึ่งร้องไห้จ้าไม่ยอมหยุด หน่อยนึกว่าชาตินี้จะไม่ได้กลับมาเห็นหน้าแม่กับลูกอีกแล้วข้าก็เหมือนกันนึกว่าเองกันหนึ่งตายจากไปซะแล้ว ท่านผู้การกับพวกนะสิที่ช่วยข้ารู้แล้ว พันตำรวจโทวินขยับลุกมาที่รถเผชิญหน้ากับสานนท์ที่ประตูเลื่อนข้างๆรถตู้ พูดกันหน่อยดีไหมผมข้องใจคุณหลายเรื่องสานนท์ก้าวลงมายืนเต็มตัวยกมือไหว้ไปทางสงครามแต่บอกกับวินว่าเวลามีน้อยผมต้องรีบไปแล้ว ไอ้โม่งสองตัวที่ช่วยผู้การน่ะคุณก็สุธีใช่ไหม สุธีกับดันไนหา ส่วนรายละเอียดคงไม่มีเวลาจารไนก็ได้งั้นบอกผมมาสิอุทิศยังไม่ตายใช่ไหม ท่านผู้บังคับการไม่ได้บอกสารวัตรหรือครับถ้าบอกผมจะมาถามคุณหาหอกทำไม สารนนท์ยิ้มนิดนึงงั้นผมบอกสารวัตรก็ได้อุทิศยังไม่ตายไม่บาดเจ็บด้วย มันถูกคุณยิงไม่ใช่เหรอเอ๊ะให้ผมพูดกับสารวัตรยังไงดีน่าจะถามท่านผู้บังคับการนะเรื่องนี้นะ มันไม่ยอมบอกเอ้ยท่านไม่ยอมบอกพันตำรวจโทวินวันทาว่า ผมต้องกลับแล้วมีงานต้องทำสารนนท์รีบตัดบท อีกนิดหน้าอุทานไม่ได้มายุ่งด้วยใช่ไหมใช่ครับงั้นคนคนนั้นก็คืออุทิศตลอดนะสิ ถามท่านดูสิครับผมลาก่อนมีงานรอเยอะแยะ วินทางนี้หน้า พอวินเหลียวไปสารนนท์ขึ้นรถปิดประตูปังสุธีรีบออกรถเคลื่อนไปทันที รักษาการแทนสวยกองเมืองลำพนาหัวเสียกลับมานั่งก้นกระแทกพื้นหนักๆเล่นละครอะไรกันวะเนี่ย ใจเย็นๆนะเพื่อนความลับไม่มีในโลกหรอกแต่บางครั้งก็จะต้องให้มันเป็นความลับอยู่ระยะหนึ่งเออรับได้รับไป สงครามหัวรอกกากหัวไม่ล้านสักกันหน่อยน้อยใจไปได้ สิบเวรตาเหลือกลานเมื่อรัฐมนตรีและเลขารัฐมนตรีมาโรงพักโดยถามหาสารวัตรใหญ่ซึ่งไม่อยู่ออกไปติดต่อราชการที่ศาลากลางจังหวัดสวปก็ไปอบรมที่ส่วนกลางสิบเวรจึงเข้ามาที่ห้องฝ่ายสอบสวน รองครับท่านรัฐมนตรีกับเลขามาตรวจโรงพักครับ รัฐมนตรีสุขุมกับเลขาจิตใช่ไหมใช่ครับผม จ่าออกไปรับหน้าก่อนเดี๋ยวผมจะตามไป สิบเวรพลึบพลับออกไป ร้อยตำรวจเอกอุกฤษขยับเสื้อแสงคว้าหมวกหม้อตาลทรงสูงมาสวมหันไปบอกรุ่นน้อง พฤหัสใจเย็นๆนะพี่รับหน้าเองตามคำสั่งของท่านครับ จากนั้นนายตำรวจหนุ่มเดินออกจากห้องฝ่ายสอบสวน เจอรัฐมนตรีและคณะที่หน้าโต๊ะสิบเวรนั่นเองเขารีบตะเบะรายงานตัวเสียงดังฟังชัด กระผมร้อยตำรวจเอกอุกฤษรองสวส ในจิตรีบเบรกพอพอผมอยากทราบเกี่ยวกับคดีสารวัตรใหญ่คนก่อน อ๋องั้นเชิญท่านที่ห้องสอบสวนครับผม เท่านั้นเองรัฐมนตรีและผู้ติดตามห้าคนกรูตามร้อยตำรวจเอกอุกฤษเข้าไปในห้องนั้น ที่นั่งถูกจัดเตรียมไว้พร้อมพรึบราวกับรู้การมาของรัฐมนตรีสุขุมกับคณะจึงไม่มีใครยืนแม้คนเดียวเก้าอี้ก็พอดีกับคณะด้วย ร้อยตำรวจเอกอุกฤษรีบบรรยายสรุป คดีพันตำรวจโทนุกูลกับพันตำรวจตรีสารนนท์พยายามฆ่าและลักพาตัวนางวรพรนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองได้รับการประกันตัวไปแล้วครับท่านเลขาจิตเป็นนายประกัน เลขารัฐมนตรีคนดังรีบเบรกผมหมายถึงคดีหลังคดีที่พันตำรวจโทนุกูลปะทะกับสวสเก่าของคุณน่ะเวลานี้คุณนุกูลถูกขังอยู่ที่ไหนท่านรัฐมนตรีสั่งให้นำออกจากห้องขังเดี๋ยวนี้ ไม่มีนี่ครับท่านผมไม่ได้รับตัวสวยนุกูลเลยไม่เชื่อกรุณาตรวจดูสมุดบันทึกประจำวันดูได้ครับผมหรือไม่ก็ตรวจดูที่ห้องขังโกหกยิงกันตูมตามที่ป่าช้าบ้านอุโมงค์ห่างจากที่นี่ สี่ห้า กิโลเมตรแค่นั้นทำเป็นไม่รู้เรื่องบอกมันนะผู้การสงครามนำตัวสวยนุกูลไปขังไว้ที่ไหน อดีตพ่อค้าขายธูปตะคอกใส่รองสวส ผมไม่ทราบจริงๆครับไม่ได้รับผู้ต้องหาด้วย ผมจะให้ท่านรัฐมนตรีย้ายพวกคุณให้หมดหมด นายสุขุมรีบปรามเอาละเอาละคุณจิตระงับสติอารมณ์ก่อนผมพูดเองรองชาวบ้านอุโมงค์เขาโจษจันกันเซ็งแซ่นะว่ามีการยิงกันตายเกลื่อนป่าช้ารองจะปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้หรอก ผมไม่ได้รับแจ้งจริงๆครับท่านร้อยตำรวจเอกอุกฤษเริ่มเข้าตาจร ศพคนตายอยู่ที่ไหนบอกผมนะ รัฐมนตรีสุขุมคาดคั้นผมไม่ได้รับแจ้งไม่รู้ว่ามีศพหรือว่าคนตายจริงๆครับถ้ามีผมจะปฏิเสธท่านทำไมมันคือหน้าที่และสิ่งที่เปิดเผยขืนปิดบังมีความผิดตามกฎหมายครับท่านคุณจิตเราคงต้องไปหาข่าวให้แน่นอนอีกครั้งแล้วละ ครับ เลขารัฐมนตรีหันมาทางรองสวส ถ้าคุณโกหกผมแล้วก็น่าดูทีเดียวจะบอกให้ ทั้งหมดออกไปจากห้องฝ่ายสอบสวนรองสวสหนุ่มถอนใจโล่งอกราวกับยกพเนินเหล็กออกจากอก ตะวันขึ้นจากขอบฟ้าเบื้องบูรพาขับไล่ความมืดให้เหือดหายไปสิ้นมองเห็นสรรพสิ่งรอบกายได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะโรงงานทำธูปหอมซึ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแม่งามห่างจากตัวเมืองลำพนาไปเพียงสองกิโลเมตรเศษเท่านั้น โรงงานแห่งนี้มีรั้วรอบขอบชิดทุกด้านมียามเฝ้าอย่างแข็งขันบุคคลภายนอกที่จะเข้าไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ในโรงงานถูกตรวจตาอย่างถี่ถ้วน ประตูหน้าสุดที่รถราเข้าออกปิดสนิทเพราะยังไม่ใช่เวลาทำงานแม้นเวลาทำงานก็ปิดสนิทเช่นเดียวกันแต่ประตูเล็กหรือประตูหน้าหมาจะเปิดเพื่อให้ยามรักษาการได้มองเห็นผู้คนเข้าออกกับสอบถาม เมื่อตะวันขึ้นจากขอบฟ้า ขบวนรถจำนวนห้าคันแล่นตามกันมาจอดที่หน้าโรงงานธูปหอม คันหน้าเป็นรถตู้สีขาวอีกสี่คันเป็นปิกอัพตำรวจนปภหมวกแบเร่สีเขียวกับตำรวจภูธรหมวกหม้อตาหน้าสูงนั่งกันมาเต็มสองข้างกระบะทุกคัน ตำรวจทุกนายรีบลงจากรถส่วนหนึ่งล้อมโรงงานไว้ส่วนหนึ่งเข้ามาที่รถตู้เพื่อรอรับคำสั่งซึ่งพลตำรวจตรีสงครามพันตำรวจโทวินนายประสานนายอำเภอเมืองและปลัดอำเภอเมืองอีกสองนายลงจากรถตู้ตรงเข้าไปที่ประตูเหล็กปรากฏว่าเปิดออกอย่างง่ายดาย ผู้บังคับการนำคณะเข้าไปทันทีพันตำรวจตรีสารนนท์และจ่าสิบตำรวจสุธีออกจากตู้ยามเข้ามารายงาน ยามผมจัดการแล้วล่ะครับ พันตำรวจโทวินรีบบอกใส่กุญแจมือให้เรียบร้อยนำตัวไปไว้ที่รถครับสารนนท์รับคำ ทั้งหมดต้องตะลึงเพราะตัวโรงงานนั้นมีถึงสามโรงใหญ่ๆแต่ละโรงใหญ่โตมโหฬารบ้านพักของพนักงานระดับสูงอยู่ในนี้หลายหลังซึ่งอยู่ถัดไป ขณะนั้นพนักงานทำความสะอาดชายรีบเข้ามาบอกด้วยซุ้มเสียงดัง โกฮุยเจ้าของโรงงานรอทุกท่านที่ห้องรับแขกเชิญตามผมมาได้เลยครับ ทั้งหมดเว้นสงครามหันมาสบตากัน วินรีบเข้ามากระซิบมันรู้การมาของเราด้วยแบบนี้เราไม่ฟาวเหรอ มวยยังไม่ได้ต่อยย่อมไม่รู้ว่าแพ้หรือชนะทุกคนตามเข้าไปครับ ผู้บังคับการบอกเสียงปกติ ห้องรับแขกอันโออาหรูหราโกฮุยหรือนายตระการเป็นชายวัยสี่สิบเศษนิดๆรูปร่างสูงใหญ่ศีรษะเถิกเป็นน้องชายของเสี่ยจิตหรือโกหงชื่อเดิมแต่หน้าตาของสองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้เหมือนกันเลย สวัสดีครับท่านผู้การท่านนายอำเภอผมหุยตระการขอนำท่านเยี่ยมชมโรงงานตอนนี้เชิญทุกท่านดื่มน้ำชาให้ชุ่มคอสะก่อนเชิญนั่งครับ โกหุยหรือตระการบอกเสียงคล่องปากท่าทางเยาะหยันลึกๆแต่คล้ายๆอารมณ์ดีหน่อยๆสงครามรีบบอกขอบคุณผมไม่ได้มาเยี่ยมชมโรงงานทำธูปหอมหรอกนะผมมาเยี่ยมชมโรงงานผลิตยาบ้าใส่ความผมผมจะให้พี่ชายผมฟ้องคุณ น้องชายนักการเมืองออกลายทันที ตำรวจจับในหงใส่กุญแจมือเดี๋ยวนี้เลยอย่านะผมมีความผิดอะไรผมจะให้พี่ชายผมฟ้องพวกคุณตกเก้าอี้กันหมดทุกคน โกหุยโวยวายแต่ก็ถูกตำรวจจับใส่กุญแจมือจนได้ นายอำเภอประสานหน้าเสียรีบกระซิบกระซาบเสียงรัวสถาน ท่านผู้บังคับการเกิดค้นอะไรไม่เจอไม่แย่เลยครับผมว่าอย่าทำแบบนี้เลย ผมเอาตำแหน่งเป็นประกันครับท่านถ้าค้นไม่เจอผมเจอคุกเองก็แล้วกัน แล้วก็หันไปสั่งตำรวจอีกครั้งใส่กุญแจมือติดตำรวจคนใดคนหนึ่งเร็วครับผม จ่านายหนึ่งร่างสูงใหญ่พอๆกับหุยรีบจัดการสวมกุญแจมือตัวเองแล้วสวมให้หุยอีกอันทั้งทั้งที่หุยก็ได้ไปอันหนึ่งแล้ว โกฮุยตระการหันไปตะโกนสั่งลูกน้องซึ่งโผล่มาทีละคนสองคนปิดประตูทั้งหมดอย่าให้พวกมันออกไปได้แม้แต่คนเดียวแล้วก็โทรบอกเฮียฮง ลูกน้องสองสามคนที่โผล่มาแวบหายไปหมด ปลัดอำเภอนายหนึ่งหน้าเสียขยับเข้ามาหาในอำเภอท่านครับคนงานในเนี้ยมีเป็นร้อยๆถ้าประตูปิดเราจะแย่นะครับนายอำเภอกำลังจะอ้าปากถามผู้บังคับการหนุ่มหันมาบอกเสียงดังไม่ต้องห่วงหรอกครับคนงานมีเป็นร้อยตำรวจเราก็มีเป็นร้อยเหมือนกันใครจะมามีอำนาจเหนืออำนาจรัฐไม่ได้หรอกครับ ปลัดทั้งสองและนายอำเภอจับต้องเงียบเสียงลงทันทีสีหน้ายังไม่สู้ดีเช่นกันเพราะไม่เคยออกท้องที่ในลักษณะนี้มาก่อน หุยคำรามใส่หน้าสงครามอีกครั้งปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะผู้การพี่ชายผมกำลังมาตอนนี้ท่านรัฐมนตรีพักที่ลำพนาด้วยไม่งั้นผู้การจะเด้งครับเด้งเป็นเด้งผมถามหน่อยโรงงานธูปหอมแห่งนี้เป็นของเสี่ยจิตใช่ไหมใช่โรงงานผลิตยาบ้าล่ะของใครไม่มีแต่คนเขาบอกว่ามีใครเอามายืนยันสิครับถ้ามีผมจะให้ยิงเป้าเลย ผมไม่ต้องการยิงเป้าคุณหุย แต่ผมต้องการจับเสี่ยจิตจับไม่ได้พี่ชายผมเป็นเลขารัฐมนตรีมีอำนาจสั่งย้ายพวกคุณทุกคนได้ โกหุยแผดเสียงก้องห้องรับแขกตาถลึงปอนวินพาออกไปค้นเป้าหมายครับผม พันตำรวจโทวินตรงเข้าผลักดุนดันในหุยให้เดินออกไปโดยจ่าตำรวจที่ใส่กุญแจติดกันกระชากข้อมือไปอีกแรงทำให้หุยถลาตามไปทันที เมื่อออกมานอกห้องรับแขกปรากฏว่าประตูโรงงานเปิดอ้ากว้างทั้งสองบานใหญ่หุยหรือตระการแผดเสียงดังปิดสิวะเปิดทำพ่อหรือทำไมยามไปไหนหมด วินรีบบอกยามถูกจับใส่รถไปแล้วตำรวจเราทำหน้าที่ยามอยู่นั่นไงอย่าโวยวายได้ไหมล่ะหนวกหูชิบหายเลย โกหุยมองหน้าวินและก็มองไหล่ด้วยแค่พันโทพี่ชายอ้วนสั่งแป๊บเดียวหรือกระเด็นไปบนดอยทันทีจะบอกให้ แต่ก่อนไปผมขอจับคุณเข้าคุกพร้อมพี่ชายคุณก่อนว่าผิดอะไรเดี๋ยวก็รู้ไอ้พวกนั้นไปไหนกันหมดเว้ยออกมาช่วยอ้วนหน่อยสิวะ คนงานคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหน้าเหลือเท่าสองนิ้วก็พวกเราโดนคุมตัวหมดแล้วใครกล้าทำแบบนั้นวะสวสสารนนท์กับตำรวจอีกหลายคนครับหาหุยตาโตเท่าไข่ห่านไอ้นั่นมันมีอำนาจอะไรผู้การจับมันสิมันมีความผิดติดตัวนะสบสสารนนท์น่ะ จับแน่แต่ก่อนอื่นคุณพาผมลงห้องใต้ดินซะดีๆโกหุยสะดุ้งเฮือกแต่ก็รีบกลบเกลื่อนห้องใต้ดินที่ไหนไม่มีหรอกมีแต่โรงงานทำธูปสามโรงจากคนก็คนสิไม่มีแน่นะสงครามย้ำอย่าขู่เข็นผมนะผมเป็นราษฎรเต็มขั้นเสียภาษีถูกต้องทุกปีก้องพามาสิ สิ้นเสียงสั่งพลตำรวจก้องพาใครคนหนึ่งซึ่งหลบอยู่มุมตึกโผล่เข้ามายืนตรงหน้าหุยถึงกับพังงะหงายหลุดปากเสียงดังไอ้ย่าไอ้ปากกิดลือลือ ผมมาพาตำรวจลงห้องใต้ดินนะสิลือจะตายโหงไอ้พวกนั้นมาที่นี่เร็วหุยตะโกนอีกยามคนเดิมวิ่งเหยาะๆเข้ามาบอกเสียงสั่นเครือโกมือปืนของโกถูกจับใส่กุญแจมือหมดแล้วสวสสารนนท์กับตำรวจเป็นคนจับเลยย้ำใครโทรบอกเฮียหงหรือยัง สายโทรศัพท์ถูกตัดหมดแล้วละโกโอ้ยอ้วนจะบ้าตาย หุยแผดเสียงดังก้อง ในที่สุดก็ถูกดุนดันและกระชากลากถูไปที่อาคารโรงงานหลังกลางโดยปกติเป็นคนนำไปซึ่งพลตำรวจก้องประกบติดอีกที ทุกคนตามติดเมื่อเข้าไปในโรงงานซึ่งมีแต่เครื่องจักรลานตาไปหมดกลิ่นธูปหอมเข้าจมูกจนแทบจะจามภายในโรงงานจึงยังไม่มีคนงานเนื่องจากยังไม่ถึงเวลา ถ้ามือปราบสิบแผ่นดินไม่วางสายสนกลในไว้หลายซับหลายซ้อนไม่มีวันที่จะบุกถึงโรงงานใต้ดินได้แน่ๆปกิจเดินนำตรงไปยังผนังห้องตรงนั้นมีแผงสวิตช์ไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่ถึงสี่แผงดูลานตาไปหมด อดีตหัวหน้าฝ่ายตลาดยาบ้าของขบวนการนี้กำลังจะเอื้อมมือโยกคัดเอาท์ตัวซ้ายสุดก็ต้องชะงักเมื่อหุยแค่นเสียงขึ้นไอ้กิจลืมไม่มีวันพ้นมือพี่ชายอ้วไปได้ล็อกหยุดเดี๋ยวนี้นะอ้วให้สิบล้านเลยเอ้า ทั้งขู่ทั้งอัดฉีด ผมขอเลือกเดินบนเส้นทางถูกต้องพอกันทียาบ้าที่ฆ่าคนเป็นๆนับหมื่นนับแสนทั่วประเทศนะ ว่าแล้วปกิจก็โยกคัดเอาท์อันนั้นทันที โอ้ยอย่าเข้ามาเสียงเครื่องไฟฟ้าดังกระหึ่มขึ้นพร้อมกับปกิจร้องลั่นมือไม้สั่นงักๆเมื่อโดนไฟฟ้าโดดร่วงลงกับพื้นตัวเขียวคล้ำตำรวจหลายนายที่จะเข้าช่วยต้องชะงักปล่อยนายปกิจสิ้นลมไปต่อหน้าต่อตาหมดทางช่วยเหลือได้ ฮ่าฮ่าฮ่ารู้ไม่จริงสมควรตายสมน้ำหน้า หุยถมถุยใส่ร่างไร้วิญญาณนั้นอย่าแตะต้องศพปล่อยทิ้งไว้ที่นี่เฝ้าไว้สองนายนอกนั้นรีบเข้าประตูเร็วสงครามสั่งเสียงรัวทั้งหมดกรูเข้าประตูข้างๆผนังซึ่งเลื่อนขึ้นโดยระบบไฮดรอลิกดังหึ่งๆส่วนหุยนั้นถูกกระชากให้เข้าไปเพราะเขาไม่ยอมไป ท่านทางลงวินหลุดปากเร็วลงไปเคลียร์พื้นที่ตำรวจนปภห้านายวิ่งกรูนำหน้าลงไปปรากฏว่าห้องใต้ดินเปิดไฟสว่างโร่มองเห็นอะไรได้อย่างชัดเจน ปิดประตูเร็ว สิ้นเสียงสั่งของหุยคนงานซึ่งกำลังควบคุมเครื่องปั๊มยาบ้าอยู่ห้าคนแต่คือกันไปคนละทิศละทางมีอยู่คนหนึ่งกระโจนไปที่แผงควบคุมกดหมับเข้าให้ประตูไฮดรอลิกปิดลงอย่างรวดเร็วกว่าเปิดมากตึง จับทุกคนไว้ พันตำรวจโทวินตะโกนก้องทว่าคนงานห้าคนเร้นกายอยู่ตามกล่องและฐานของเครื่องจักร ฆ่ามันให้หมดทุกคน หุยไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ง่ายๆตะโกนสั่งคนงานที่เร้นกายอยู่ตามที่ต่างๆในโรงงานใต้ดินอย่างได้เปรียบ โอ้ย กระสุนนัดแรกระเบิดขึ้นก้องห้องใต้ดินนปภรายแรกซึ่งกระโจนไล่จับต้องพังงะหงายล้มคว่ำขาดใจตายทันทีพันตำรวจโทวินตะโกนก้องเช่นเดียวกันจับตายนปภรายที่สองล้มคว่ำลงแต่เคราะห์ดีที่โดนตะโพกขวาจะอย่างไรก็ไม่ตายในทันทีเว้นปล่อยให้เลือดออกจนหมดตัวเท่านั้น สงครามหมอบลงนายอำเภอและปลัดทั้งสองนายซึ่งมาร่วมในการตรวจค้นรีบทิ้งตัวลงเข้าที่กำบังเพราะผ่านการศึกษาวิชาทหารมากันหมดจึงไม่ยืนเป็นเป้านิ่ง ทว่าไม่ได้เตรียมอาวุธมาแม้แต่คนเดียว